สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไออีกครั้งกับ 20 อันดับสินค้าประมูลในกลุ่มอากรแสตมป์และเอกสารที่มีราคาประมูลจบไปสูงที่สุดในปี 2566 ที่ผ่านมาของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งค่ะ วันนี้ไอจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันว่าในปีที่ผ่านมาทางบริษัทเอื้อเสรีมีอากรแสตมป์และเอกสารรายการไหนที่น่าสนใจและราคาประมูลจบไปที่เท่าไหร่บ้างวันนี้ไอได้รวบรวมให้เพื่อนๆรับชมกันแบบเต็มอิ่มไปพร้อมๆกันที่นี่เลยค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมว่ามีรายการอะไรกันบ้างไอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะฟังกันแล้วค่ะเราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 20 กันเลยค่ะในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 120 รายการนี้เป็นเอกสารผนึกชุดฤชากรชุดแรกสีเดียวประกอบไปด้วยฤชากรชนิดราคา 80 บาทจำนวน 7 ดวงราคา 40 บาทจำนวน 1 ดวงราคา 20 บาทจำนวน 1 ดวงราคา 4 บาทจำนวน 4 ดวงและราคา 1 บาทจำนวน 1 ดวงรวมทั้งหมด 14 ดวงเป็นเงิน637 บาทจ่ายค่าขึ้นศาล 625 บาทค่ารับฟ้อง 4 บาทและค่าตัดสิน 8 บาทและรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 37,000 บาทค่ะ อันดับที่ 19 ในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 92 เป็นเอกสารหน้าคู่ผนึกอากรทั่วไปชุดแรกแก้ราคาเป็นราคา 4 บาทบนเสี้ยวจำนวน 1 ดวงตัวพิมพ์แก้สีดำและราคา 1 ช่างบนสลึงจำนวน 1 ดวงตัวพิมพ์แก้สีดำรวมทั้งหมด 2 ดวงเป็นเงิน 84 บาทค่าคัดลอกคำตัดสิน 4 บาทและค่าตัดสิน 80 บาทประทับด้วยตราประทับของศาลด้วยหมึกสีดำและรายการนี้ได้มีการประมูลจบไปที่ราคา 37,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 18 กันเลยค่ะในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 12 ชุดไทยยึดครองมาลายูตรังกานูปีพุทธศักราช 2486 รูปเรือครบชุด 15 ราคาประกอบไปด้วยราคา 1 เซน 2 เซน 3 เซน 4 เซน 5 เซน 10 เซน 25 เซน 50 เซน 1 ดอลลาร์ 2 ดอลลาร์ 3 ดอลลาร์ 5 ดอลลาร์ 25 ดอลลาร์ 50 ดอลลาร์ และ 100 ดอลลาร์ ยังไม่ผ่านการใช้งาน ไม่ติดหิน บนกระดาษไม่มีกาว สีสดและสภาพดีมากค่ะ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 37,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 17 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 120 ค่ะ รายการนี้เป็นกระดาษการ์ดขนาด 9.5 คูณ 6.5 เซนติเมตร มีขอบมนค่ะ ตรงกลางปั๊มนูนพระปรมาภิไธยสีทอง ด้านล่างมีการลงพระนาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล เป็นภาษาอังกฤษ และมุมล่างขวาปีคริสตศักราช 1961 ที่เขียนด้วยลายมือค่ะ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 45,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 16 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 86 ค่ะ รายการนี้เป็นอากรแสตมป์ชุดกาลันตัน ปีพุทธศักราช 2486 ชนิดราคา 8 เซน รูปตราอามสีแดง ยังไม่ผ่านการใช้งานแบบบล็อก 4 รายการนี้ไม่ติดหิน ไม่มีกาวตามที่ออกจำหน่ายนะคะ และมีการประมูลจบไปที่ราคา 48,000 บาทค่ะ อันดับที่ 15 ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 7 ค่ะ รายการนี้เป็นอากรค่านาปรูปราคาตำลึง สีแดง สีน้ำตาล 2 ดวงคู่แนวตั้ง พร้อมชานกระดาษด้านบน ไม่มีลายน้ำกาวค่ะ รายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 54,000 บาทค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับที่ 14 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้เป็นใบเสร็จรับเงินอากรค่านาจำนวน 8 ฉบับค่ะ ออกที่สมุทรปราการ มีเพียง 3 ฉบับที่ผนึกแสตมป์อากรค่านา ได้แก่แผ่นแรก แสตมป์ค่านา ราคากึ่งตำลึง สีน้ำตาล บล็อก 8 และราคา 2 สลึงสีน้ำตาลจำนวน 1 ดวง แผ่นที่ 2 ผนึกแสตมป์ค่านา ราคาบาท สีน้ำตาล บล็อก 8 และราคาสลึง สีน้ำตาลจำนวน 1 ดวง แผ่นที่ 3 ผนึกแสตมป์ค่านา ราคา 2 สลึงสีเขียว พิมพ์ทับเวนพัสดุศก 114 จำนวน 20 ดวง และราคาเฟืองสีม่วงจำนวน 1 ดวงค่ะ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 56,000 บาทค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับที่ 13 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 18 ค่ะ รายการนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขาวดำ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชโอรสค่ะ ทรงฉายระหว่างเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2450 ค่ะ ภาพนี้มีขนาด 11 คูณ 9 เซนติเมตร ตัดเป็นรูปทรงวงรี ใส่ในกรอบพิเศษสีทองขนาด 20 คูณ 18 เซนติเมตร และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 64,000 บาทค่ะ เรามาถึงอันดับที่ 12 กันแล้วนะคะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 3 ค่ะ รายการนี้เป็นอากรแสตมป์ชุดแรก พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 แสตมป์ตัวอย่างสี Waterloo Sample Specimen ชนิดราคา เสี้ยว ซีก เฟือง สลึง และบาท รวม 5 ชนิดราคาค่ะ พิมพ์รวมในแผ่นเดียว เต็มแผ่นเล็ก จำนวนทั้งหมด 9 ดวงด้วยกัน พิมพ์ด้วยสีน้ำเงินบนกระดาษไม่มีกาว ปรุฟัน ทุกดวงเจาะรูเล็กๆ 1 รู พิมพ์ทับด้วยสีดำว่า Waterloo and Son Specimen มีการประมูลจบไปที่ราคา 68,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 11 กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 141 ค่ะ รายการนี้เป็นต้นฉบับสนธิสัญญาไม่รุกรานกันระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐ ฝรั่งเศส พุทธศักราช 2483 ซึ่งตรงกับในสมัยรัชกาลที่ 8 ค่ะ ลงนามโดยผู้สำเร็จราชการโดยพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพยอาภา และเจ้าพระยาพิชเยนโยธิน ผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม เนื้อหาสำคัญในเล่มนี้คือ ฝรั่งเศสไม่ยอมรับเงื่อนไขเรื่องการปรับปรุงเขตแดน จึงไม่ยอมลงนามเล่มปกแข็ง ขนาด 22 คูณ 28 เซนติเมตรค่ะ เป็นภาษาไทยและฝรั่งเศส ปกหน้าและปกหลังพิมพ์ครุฑสีทองค่ะ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 70,000 บาทด้วยกันค่ะ เราเดินทางมาถึงอันดับที่ 10 กันแล้วนะคะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้เป็นต้นแบบอากรค่านาชุดแรก ปีพุทธศักราช 2450 ค่ะ ตัวอย่างอักษรย่อรัชกาลที่ 5 จปร.สีเขียว บนกระดาษไม่มีกาว สำหรับอากรชุดนี้ออกใช้สำหรับเก็บภาษีที่นา และแบบเต็มแผ่นแบบนี้ถือว่าหายากมากๆ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 72,000 บาทค่ะ อันดับที่ 9 ค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 114 ค่ะ รายการนี้เป็นพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 5 ลงวันที่ 12 มิถุนายน รัตนโกสินทร์ศก 121 ด้านหน้าซองจ่าหน้าว่าลับถึงกรมหลวงดำรงราชานุภาพ และมีการลงพระปรมาภิไธยสยามินในจดหมายเนื้อความในจดหมายใจความว่าวันที่ 12 มิถุนายน รศ. 121 ถึงกรมดำรง เมื่อคืนที่นึกว่าจะเขียนพอเห็นรายงานคอเรสปอนเดนต์หนังสือพิมพ์ไปจันทบุรีอ่านเสียก่อนเลยลืม ได้พูดแต่เรื่องพระยาชลยุทธต่อตื่นนอนจึงนึกได้ถ้าพระยาศรีไปแล้วบวรเดชและชาติเดชไปได้กระมัง ลงนามสยามิน ขนาดกระดาษจดหมายมีขนาด 17 คูณ 11 เซนติเมตร และซองจดหมายมีขนาด 12 คูณ 9.5 เซนติเมตร มีตราพระราชลัญจกรพระบรมราชโองการอักษรขอม พิมพ์หลากสีปั๊มนูนอยู่มุมบนด้านซ้ายและมีการพับกลางค่ะ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 74,000 บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ 8 ค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 28 ค่ะ รายการนี้เป็นพระฉายาลักษณ์ซีเปีย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก หรือสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มีขนาด 15 คูณ 21 เซนติเมตร บนกระดาษแข็งเขียนภาษาเยอรมันด้วยลายมือ ใส่ในกรอบไม้ขนาด 29 คูณ 37 เซนติเมตร และรายการนี้ได้มีการประมูลจบไปที่ราคา 80,000 บาทค่ะ เรามาถึงอันดับที่ 7 กันแล้วค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 13 ค่ะ เป็นพระราชหัตถเลขาที่ว. 33/36 ลงวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2479 ค่ะ ลงพระนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เนื้อหาเกี่ยวกับพระราชทานเงิน 1,000 บาท แก่สมาคมสตรีไทยแห่งประเทศไทย กระดาษหัวจดหมายแบบพระบรมราชโองการ พิมพ์หลากสี ปั๊มนูน พระที่นั่งบรมพิมาน มีขนาด 8 คูณ 13 นิ้ว ลงพระปรมาภิไธย อานันทมหิดล ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายทวีบุญยเกียรติ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีณขณะนั้นใส่ในกรอบไม้ขนาด 20 คูณ 25 นิ้ว และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 80,000 บาทค่ะ อันดับที่ 6 ค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 63 รายการที่ 38 รายการนี้เป็นพระฉายาลักษณ์ขาวดำ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ขนาดภาพ 9 คูณ 14 เซนติเมตร ติดลงบนกระดาษแข็งพิมพ์คำว่าโรเบิร์ตเรน มีตราแผ่นดินสิงคโปร์ และแบงคอกใส่ในกรอบไม้ขนาด 17 คูณ 22 เซนติเมตร และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 82,000 บาทค่ะ เรามาถึงอันดับที่ 5 กันแล้วนะคะ ในการประมูลครั้งที่ 64 รายการที่ 70 ค่ะ รายการนี้เป็นพระราชหัตถเลขารัชกาลที่ 5 ลงวันที่ 12 เมษายน รัตนโกสินทร์ศก 116 ค่ะ ถึงกรมหมื่นดำรงราชานุภาพ จากพระที่นั่งบรรณาคมสรณี ลงพระปรมาภิไธยสยามินทร์ เนื้อหาว่าทรงรับทราบข่าวการเสียชีวิตของนายอิทธิดำรง กระดาษจดหมายมีขนาด 12.5 คูณ 20 เซนติเมตร มีการพับกลาง ซองจดหมายมีพระปรมาภิไธยสยามินทร์ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 90,000 บาทด้วยกันค่ะ เรามาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วนะคะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 18 ค่ะ รายการนี้เป็นเอกสารศาลผนึกอากรทั่วไปชุดแรก แก้ราคา 1 ช่างบนสลึงจำนวน 1 คู่ พิมพ์แก้สีดำรวม 2 ดวง เป็นเงิน 160 บาท จ่ายค่าตัดสินจำนวน 80 บาท 2 ครั้ง ประทับด้วยตราประทับของศาลด้วยหมึกสีดำและรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 105,000 บาทค่ะ เรามาถึงอันดับที่ 3 กันแล้วนะคะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 17 ค่ะ รายการนี้เป็นเอกสารผนึกอากรแสตมป์ชุดเรือใบตรังกานู ชนิดราคา 10 เซนจำนวน 3 ดวงด้วยกันมีสีฟ้าช็อกนะคะ ประทับตราวงกลมเดี่ยว และประทับตรายาง 2 บรรทัด คำว่า Co of Siam slash Revenue Bureau จำนวน 2 ตรา หมึกสีม่วง และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 105,000 บาทด้วยกันค่ะ มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วค่ะ ในการประมูลครั้งที่ 65 รายการที่ 113 ค่ะ รายการนี้เป็นนามบัตรพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 บนกระดาษแข็งหนา ด้านบนพิมพ์ตราแผ่นดิน พิมพ์สีทอง มีทั้งภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาอังกฤษ ในภาษาอังกฤษค่ะ มีการแปลว่า The First King of Siam มีขนาด 11 คูณ 6.5 เซนติเมตร และรายการนี้ได้มีการประมูลจบไปที่ราคา 130,000 บาทค่ะ เราเดินทางมาถึงอันดับที่ 1 ของกลุ่มอากรแสตมป์และเอกสารที่มีราคาประมูลจบไปสูงที่สุดในปี 2566 กันแล้วค่ะ ได้แก่การประมูลครั้งที่ 64 ในรายการที่ 7 นะคะ รายการนี้เป็นเอกสารศาลอุทธรณ์ที่ 255/112 ผนึกอากรทั่วไปชุดแรกแก้ราคา ราคา 1 ชั่งบนสลึงจำนวน 5 ดวง ตัวพิมพ์แก้สีดำ และชนิดราคาอื่นๆ รวมทั้งหมด 8 ดวง รวมเป็นเงิน 5 ชั่ง 48 บาท จ่ายค่าอุทธรณ์ 448 บาท สำหรับทุนทรัพย์ 11,200 บาท ประทับด้วยตราประทับของศาลหมึกสีดำ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา 290,000 บาทค่ะ
120,000 125,000 130,000 135,000 140,000 145,000 150,000 155,000 160,000 165,000 170,000 175,000 180,000 185,000 190,000 195,000 200,000 201,000 202,000 203,000 204,000 204,000 จน 250,000ครับในห้อง ขณะนี้ 250,000แล้วครับ 260,000มีไหมครับ 260,000ครับในห้องผู้ประมูลใหม่ครับ 270,000ครับ 270,000ท่านเดิมนะครับ 280,000มีไหมครับ 280,000ครับในห้องครับ 290,000ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 20 อันดับอากรแสตมป์และเอกสารที่มีราคาประมูลจบสูงสุดที่ผ่านการประมูลจากทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งในปี 2566 ที่ผ่านมาค่ะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว สนใจอยากจะนำสิ่งสะสมมาเข้าร่วมประมูล หรืออยากเข้าร่วมประมูล เพื่อนๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่บริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งตามช่องทางที่ขึ้นปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Lecture Book ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย